รายงานตัวเลขอัตราเงินเฟ้อ พี ซี อี หลักของสหรัฐพุ่งสูงถึง สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มากกว่าที่คาดการเอาไว้ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้อาจบ่งชี้ถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ตลาด crypto เริ่มเกิดความผันผวน นักลงทุนหลายๆคนเชื่อตลาดหมีอาจกลับมาอีกครั้ง เกิดอะไรขึ้นบนโลก crypto วันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและสำหรับเพื่อนๆเทรดเดอร์คนไหนที่สนใจติดอาวุธในการเทรดเพิ่มเติมวันนี้ทาง coinEx ขอเชิญชวนเพื่อนๆชุมชน Hyena ของเราที่สนใจเข้าร่วมฟัง เอ เอ็ม เอ เรื่องเทรดฟิวเจอร์ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดโดยน้องแซมวัยรุ่น crypto งานนี้มีรางวัลและกิจกรรมแจกมากมายที่สำคัญคืองานนี้แจกกันแบบฟรีๆ สามารถเข้าร่วมได้ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หนึ่งทุ่มทางช่องทางเทเลแกรมหรือเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถกดติดตามได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่าอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกาซึ่งวัดจากดัชนีราคาการจ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล พี ซี อี เพิ่มขึ้นเป็น ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีในเดือนมกราคมจาก ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคมสิ่งนี้เกิดขึ้นหลังจากการประกาศของสำนักงานวิเคราะห์เศรษฐกิจสหรัฐตัวเลขดังกล่าวสูงกว่า สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่นักลงทุนในตลาดคาดการเอาไว้โดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามาตราวัดอัตราเงินเฟ้อที่ต้องการซึ่งใช้โดยธนาคารกลางสหรัฐได้แสดงค่าลบอีกครั้งซึ่งเป็นการเพิ่มหลักฐานที่บ่งชี้ว่าจะต้องเพิ่มอัตราดอกเบี้ยในอนาคตอันใกล้เพื่อให้ราคากลับมาอยู่ภายใต้การควบคุมโดยดัชนีคอ พี ซี อี ประจำปีซึ่งเป็นมาตราวัดอัตราเงินเฟ้อที่ต้องการเพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วงกลางเดือนเดียวกันซึ่งมากกว่าการคาดการณ์ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของนักวิเคราะห์อย่างมีนัยสำคัญทั้งอัตราเงินเฟ้อพื้นฐาน พี ซี อี และอัตราเงินเฟ้อ พี ซี อี โดยรวมทั้งหมด ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรายเดือนซึ่งหมายความว่าอัตราเงินเฟ้อพื้นฐาน พี ซี อี เพิ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ เดือนเป็น สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังสูงกว่าเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดได้ตั้งไว้อย่างมีนัยสำคัญจากรายงานตัวเลขดังกล่าวได้เพิ่มความกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจจำเป็นต้องคงอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากขึ้นเพื่อสกัดกระแสราคาที่สูงขึ้นข่าวดังกล่าวได้รับการตอบรับอย่างน่าหดหู่ใจจากตลาดเงินของสหรัฐและนักลงทุนได้ปรับการคาดการณ์อย่างรวดเร็วสำหรับอัตราดอกเบี้ยอย่างเป็นทางการในอนาคตในช่วงเวลาของการเผยแพร่อัตราผลตอบแทนตั๋วเงินคลังอายุ สอง ปีซึ่งเป็นเกณฑ์คร่าวๆสำหรับการคาดการณ์ของเฟดได้เพิ่มขึ้น เจ็ด จุดพื้นฐานสู่ระดับ สี่ จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดตั้งแต่เดือนตุลาคม นอกจากนี้ดัชนีดอลลาร์ยังคงเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยห้าจุดหนึ่งสี่ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดใหม่ในรอบ เจ็ด สัปดาห์ ตัวบ่งชี้นี้เทียบเท่ามูลค่าของ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐกับกลุ่มสกุลเงินจากตลาดที่พัฒนาแล้ว ในขณะเดียวกันฟิวเจอร์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ขาดทุนมากกว่า หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ร่วงกว่า สามร้อย จุดตามรายงานของอัตราเงินเฟ้อที่ร้อนแรง ในทางกลับกันตลาด crypto ได้เห็นการถ่ายโอนข้อมูลที่สำคัญใน cryptocurrency อย่างบิตคอยน์ซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่มีความสำคัญ และเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าตามราคาตลาดที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบันมีการซื้อขายกันอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ราคาของบิตคอยน์ได้สะท้อนถึงการลดลง ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในช่วง หนึ่ง ชั่วโมงที่ผ่านมา และการลดลง สองเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา มาเป็นอันดับสองจากบิตคอยน์คือราคาของอีเธอเรียมที่ยังคงรักษาตำแหน่งไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ ณ เวลาที่กำลังรายงานอยู่นี้ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ